สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจ ช่องเซียนน้อยพารวย หรือคนนำโชค Channel ค่ะ ช่องเดียวกันเด้อค่ะ ผู้เดียวกัน คันผู้ใดเข้าไปบ่เห็นคลิปของเซียนน้อยนะ พอเข้าไปอันเซียนน้อยพารวยแล้วนะกดย้ำอีกเที่ยหนึ่งค่ะ มันสิมีรูปเซียนน้อยขึ้นมามันบ่แล้วก็สิเปลี่ยนชื่อว่าอันคนนำโชค Channel ค่ะท่านผู้ชม คนนำโชค Channel แล้วก็เฮาก็กดซ้ำอีกที่หนึ่งค่ะ กดซ้ำแล้วจังค่อยสิเห็นคลิปใหม่ๆเนาะคลิปใหม่ๆที่แอดลงใหม่ๆซุมื้อนั่นล่ะ ให้เลื่อนเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้เลื่อนเบิ่งไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมสิติดตามของแนวทางของอันอาจารย์ใด ให้เลื่อนเบิ่งในหันแล้วก็คลิปใหม่ๆล่าสุดจังสิแหมค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกดติดตามไว้นำกดติดตาม กดกระดิ่งคันผู้ใดกดแล้วก็กดได้เที่ยเดียวเท่านั้นอย่าไปกดอีกค่ะคันเฮากดอีกนี่กดซ้ำเนี่ยมันสิเป็นเต้นออกเต้นเข้าจังซี่แหมค่ะก็สิคือมันสิหลุดออกไปค่ะ ถ้าเป็นตัวหนังสือสีเทาๆเนาะสีเทาๆแล้วก็บ่ต้องกดอีกคันกดติดตามนี่ก็บางเที่ยมันสิเป็นสีแดงเด้อค่ะ ของบางโทรศัพท์เนาะมันสิเป็นสีแดงคันเฮากดแล้วมันสิเป็นสีจางๆนี่บาดนี้สิเป็นสีดำแบบเทาๆไหมค่ะ เป็นจางๆก็คือเฮาติดตามแล้วจังซี่แหมค่ะ ค่ะนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่บางคนก็ว่า กดให้ซุคลิปเด้อว่าซั่นมันบ่แม่นจังซั่นค่ะคันกดแล้วก็คือกดเที่ยเดียวค่ะ ถ้าเคยกดแล้วให้ไม่ต้องกดอีกค่ะ กดเที่ยเดียวก็คือจบค่ะ ค่ะมื้อนี้เซียนน้อยมีแนวทางของเลขสั่งออกมาเว้ามาคุยสู่กันฟังเนาะอันนี้ให้ FC พิจารณาเอาเองเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ให้มาหลายงวดแล้วค่ะ แต่แนมๆเบิ่งนี่เนาะหลายงวดอีหลีเพิ่นเน้นให้พร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชม เน้นเฉพาะล่างค่ะ ล่างอย่างเดียว เลขสั่งออกเพิ่นก็ได้ค่ะหลังๆมานี่เพิ่นเข้าสู่งวดค่ะ เข้าสู่งวด แต่ว่างวดนี้คือเป็นงวดแรกค่ะ งวดแรกที่เอามาลงคลิปเนาะอยากเอามาแบ่งปันให้ FC พิจารณาลองเบิงค่ะ ไม่ต้องไปลงทุนก็ได้ เอาไปแนมเบิงสะก่อนค่ะ ก็คือเป็นงวดแรก แต่ที่ผ่านๆมานะแอดกับเบิงอยู่เบิงเรื่อยๆมาล่ะ ก็คือเข่าค่ะ เข้า ส่วนมากจะเป็นล่างค่ะ แต่ว่าแอดว่านี่ มันบ่แน่นอนของจังซี่เนาะ มันไม่แน่ไม่นอนเฮาก็คือ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างคือเก่าล่ะแม่นเพิ่นสิเน้นมาจังไดก็อย่า เฮาก็ต้องกันไว้พร้อมค่ะ กันบนไว้นำ ถึงแม้เพิ่นสิเน้นไปทางล่างก็ได้ มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ เท่าๆกันค่ะ บาดนี้งวดนี้ค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เตรียมสมุดปากกา เดี๋ยวเสี้ยหน่อยสิ อ่านให้ฟัง ล่างงวดนี้เพิ่นรับประกันค่ะ เพิ่นมั่นใจว่า5กับ1ค่ะ5กับ1นี่ บ่ตัวใดตัวหนึ่งต้องมาเป็นแน่นอน แต่ว่าเพิ่นหนักไปทางเลข5เด้ค่ะท่านผู้ชม หนักไปทางเลข5วิ่งรูดของเพิ่นเนาะ วิ่ง1กับ5ตัวหนักเพิ่นก็ไปทางเลข5หลายกว่า ตัวเลข เอาก่อนสิเข้าไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องแน่ คันกดแล้ว กดคนละไลค์คนละแชร์แล้ว เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งตัวเลขของ เลขสั่งออกค่ะเลขสั่งออกผู้ใดสิแน่บัดนี้ คือสั่งได้แท้เนาะเฮาก็ท่าไปเบิ่งไปลุ้นกัน วันที่16 เมษายนตอนบ่าย เอาบัดนี้เข้าไปเบิ่งตัวเลขค่ะ งวดประจำวันที่16 เมษายน เลขสั่งออก เน้นล่างค่ะ เน้นล่างวิ่งที่5กับ1ส่วนจับคู่ของเพิ่นก็มี51 53 58 50 56ค่ะ แคปไว้เด้อค่ะแคปไว้ ผู้ใดแคปบ่เป็นก็จดไว้ค่ะเดี๋ยวแอดสิส่องเข้าไปให้เบิ่ง สีโดนๆจักหน่อยอยู่ดอกห่างเทียคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่าโอ้ยเห็นก็เห็นแวบเดียวนึงว่าซั่น เอาอันนี้เสี้ยนหน่อยก็ให้เบิ่งโดนๆค่ะ เบิ่งสีโดนๆแน่จักหน่อย ค่ะ ตัวฟันค่ะในชุดหาหางนี่ตัวฟันเพิ่นก็มีอยู่2หางค่ะท่านผู้ชม ตัวฟันมีอยู่2หางก็คือ53กับ56ค่ะ53กับ56แต่ว่าทุกตัวเป็นไปได้ เบิดเนาะค่ะ เป็นไปได้เบิดสุทาง บ่แม่นว่าสิเอาแต่ตัวเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะให้เอาไปเบิดสุตัว มีแค่5หางเท่านั้นแล้วก็เน้นไปทางล่างพร้อมอันนี้มันคือน้อยตัวที่สุดแล้วเนาะ 51 53 58 50 56เน้นไปที่53กับ56ค่ะ ล่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมเอาเบิดสุโตคือแอดบอกหั่นล่ะก็อย่าลืม กันไว้ไปทั้งบนทั้งล่างคือเก่าหั่นล่ะมันเพิ่นสิเน้นก็ได้ คันว่าคันยามมันออกมามันสิว่าบ่ได้กันเนาะ โอ้ยซื้อตารางแอดเพิ่นสิว่า ออกบนซ้ำเพิ่นสิว่าอีกโอ้ย นี่ล่ะฉะนั้นแล้วคันเป็นแอดนี่เนาะ แอดสิไปทั้งสองทางเลย ไปทั้งบนทั้งล่างไปพร้อม คันเฮาบ่มักบนเฮาก็ใส่ไปหน่อยๆกันทุนเนาะค่ะกันทุนไว้ คันเกิดมันออกมาเฮาก็สิได้ทุนคืนเนาะค่ะ จังไดคือสิสั่งออกคักออกแน่แถมงวดนี้ เฮาก็ท่ารุ่นเพิ่นรุ่นไปนำเพิ่นลองเบิ่ง มันสิเป็นจังใด เลขสั่งออกนี่ก็หลายสำนักคือกันนี่ค่ะหน่อยเดียวก็ว่าอีหยังสั่งออกบ้างอันนั้นนี่บ้างเนาะ อันนี้ก็คือเพิ่นเป็นผู้ชายเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขสั่งออกนี่ ไม่เคยพลาด ว่าซั่นตั้งแต่ปล่อยมายังบ่ทันได้พลาดวางซี่เถาะอย่าว่าอัน ไม่เคยพลาดเถาะ ตั้งแต่เริ่มปล่อยมานี่ยังบ่ทันได้พลาดค่ะเว้าใหม่เนาะ ยังบ่ทันพลาดก็แล้วกัน แต่งวดนี้มันสิเป็นจังใด คันมาลงช่องแล้วมันสิเป็นจังใดนี่ล่ะแอด ย่านหม้องนี่ล่ะย่านแห้งๆ คันมาลงช่องแล้วส่วนมากจะ นี่ล่ะค่ะบ่อยากเว้าดอกมันสิเป็นไปตามปากเฮา ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม อันใดก็เด็ดอันใดก็แน่ หมด แต่ว่าส่วนชุด3ตัวของเซียนน้อยเด้อมื้ออื่นค่ะมื้ออื่น แอดจะเอาขึ้นมาทางนี้แล้วล่ะบาดนี้ ส่วนชุด3ตัว ที่คุณพ่อคุณแม่ถามหาเนาะค่ะ ถามหาก็คือมื้ออื่นค่ะมื้ออื่น พ้อกันแน่ จักสิเป็นจักโมงจักสิเป็นจักทุ่ม อันนี้บอกให้บ่ได้เพิ่นให้มาเร็วก็ได้เร็ว ให้ช้าก็ได้ช้าคือสุงวดล่ะ คืองวดวังหันล่ะจนว่าเด็กว่าดื่นจนว่าฮอด3 ทุ่มค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จังใดเพิ่นก็ท่าคือเก่าบางคนก็แทบว่า บ่ได้หลับได้นอนนี่เดี๋ยวนี้เซียนน้อยว่าซั่น จะมันถ่าคักถ่าแน่ถ้าชุด3ตัวนี่ว่าซั่นโอ้ยแอดก็ถ่าคือกันค่ะ บ่ได้หลับได้นอนคือกันซั่วสิได้ตัวเลขมาเนาะเพิ่นก็ยากก็ยุ่งถ้าเบิ่งงวดนี้เพิ่นสิมาเร็วส่ำใด งวดก่อนก็คือเพิ่นขึ้นบ้านใหม่งวดนี้สิเป็นจังใด ค่ะ ช้าเร็วก็ท่าไปนำกันตัวเนาะเฮาก็ได้มานำกันแล้ว ค่ะ เอา บาดนี้ตัวเลขก็ได้ชัดเจนแล้วเนาะค่ะ เห็นชัดเจนแล้วเลขสั่งออกก็ได้ ชอบกะจัดขัดกะผ่านคือเก่าหั่นละ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ทางช่องก็นำเสนอแค่เป็นแนวทาง บ่ได้ชักชวนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะ เข้าใจตามนี้นะคะ ค่ะ จั่งใดเฮาก็รอชุดสามตัวแตกค่ะ เอา มื้อนี้เวลาก็ได้แล้ว 10 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมสิหาว่าแอดเว้ามากอีก ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่ง ถ้ารอของตัวเลขแนวทางของเซียนน้อยพารวยค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ